ได้ จุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอเจริญพรสว่างตาด้วยแสงไฟ สว่างจิตสว่างใจด้วยแสงแห่งพระธรรมน้อมจิตน้อมใจเด้อ
ค่ะ ขอโอกาสหลวงตา ครูบาอาจารย์ทุกรูป แม่ชีแม่พราหมณ์ทุกคนนะคะ เตรียมเลยค่ะ
อยู่อยู่อยู่บ้านเนี่ยก็มา แบกนะ
แสงเทียนส่องสองพันปี
อืม
ที่พ่อ
เดี๋ยวมากครับมันเดี๋ยว
จุด ใกล้ จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่า
ไป
เรา
ไปใส่เนี่ย
ยังโง่เขลา เบาปัญญา
อืม
อีกไม่ช้า เทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงธรรมส่องสองพันปี ที
จังจังหวัดนั่นก่อน
่พ่อ จุด จะ
จังหวัดนั่นก่อน
ไม่ดับสิ้นสุดลง
อยู่ศรีสะเกษ
ฮะ
หรอกนะ
อยู่ไอ้ขุนหาญนะครับ
หากว่า
ศรีสะเกษครับผม
เรา
ขอความเมตตานะคีรับ
ม ทานศีล
เอา
ภาวนา
ไม้นี่ไปปักไป หนีบไปทั้งเสือกให้ผมเนี่ย้
ทั งโลกาคงแจ่มแจ้ง
สูงสูงพุ่นเด้อว่าซั่นใกล้ๆลำโพงมันจังดังว่า
ขุนหาญบ่
ด้วยแสงธรรม
เป็นเก้าอี้นี่ก็ได้ดอกครับ
แสงธรรมส่องสองพันปี คัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งไม่แน่นอน ให้ไถ่ถอนภาวนาพาพ้นไป แสงเทียนส่องพร้อมแสงธรรมที่นำจุด จะยังอยู่ทุกโทษกรรมนำสุขใส เราชาวพุทธช่วยกันจุดเทียนแห่งใจ จะส่องให้แสงธรรมอยู่ คู่ โลกา มาลาดวงดอกไม้ เพื่อ บูชา ขอ บูชา คุณพระพุ ทธองค์ได้ตรัสรู้ธรรม มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระธรรม องค์ได้นำบำเพ็ญ เพียร มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ ตั้งใส่ขัน เรียงเป็นฐานอยู่สอนนอน ปวงข้า ปานงกร ถวายพรทุกองค์เถิด ขอเชิญภิกษุสงฆ์ จงนิมนต์รับดอกไม้ รับไว้ เพื่อสุขี
เออ
จงปราณีปวงข้า เถิ
สาธ
ด
ุ อ่าสาธุสาธุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มยังภ นเต อาคานาทายา ติสารเนนะสา ปัญจ ศีลานิยา จามา ทุติยมปี มายังพันเต วิสุงวิสุงลาคณาทายา ติสารเนนะสา ปัญจ ศีลานิยา จามาต ติยมปี มายังพันเต วิสุงวิสุงลาคณาทายา ติสารเนนะสา ปัญจ ศีลานิยา จามา
ญาติโยมผู้มีบุญทุกท่านทุกคนทุกๆฝ่ายเด้อ วันนี้เป็นวันอุโบสถเป็นวันพิเศษสำหรับชาวพุทธเรา จากนี้ไปสำรวมกายสำรวมวาจาของเราให้สงบ แล้วค่อยน้อมนำเครื่องประดับกายภายในอันวิเศษคือศีลาภรณ์ น้อมนำมาประดับไว้ที่กายที่วาจาของเรา กายวาจาของเราจะได้งดงามมีกลิ่นหอมและก็มีความสุขตราบเท่าชรา เพราะฉะนั้นจากนี้ไปตั้งใจนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งใจสมทานพระไตรสรณคมและเบญจศีลตามลำดับด้วยตนเองว่าดังๆพร้อมกันไปเลยเด้อ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตั สสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิธิตัง
สา ธุ อามาพันเต ปาณาติปาตา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจารา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ โมสาวาทา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันต
สาธ
ิ สีเลนะโภคสัมปทา
ุ สาธ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส
ุ
ทะเย
สาธุ นิพพานะปัจจโยโห ตุ
ขออนุญาตอนุโมทนาเพิ่มเติมคุณพ่อสงวนแม่เหรียญทองจันสิงห์
หลวงตา ผมอยู่ภูสิงห์ครับ
นะ
ผมอยู่ภูสิงห์นะครับ
หืม
ภูสิงห์ครับบ่แม่นขุนหาญครับ
นี่
ทำบุญเนื่องในวันธรรมสวนาอุทิศให้นายวุฒิจันทร์สิงห์นี่หนึ่งร้อยบาทแม่แสงจันทร์วันทาวงทำบุญทุกอย่าง อุทิศให้นางกัลยาณีวันทาวงพร้อมญาติญาติเจ้ากรรมนายเวรสองร้อยบาท คุณครูอันพิชาภาคโสโภ บำรุงพระพุทธศาสนาชำระหนี้สงฆ์ อุทิศให้คุณแม่สวัยคุณพ่อครูอนันต์ภาคโสโภ สองร้อยบาท นอกจากนั้นคุณครูสยุมพรบ่อสุขพร้อมครอบครัว ทำบุญอุทิศให้ คุณพ่อสุขดีแม่บุตรไตบ่อสุขคุณป้าทองใบตรุวัน พร้อมญาติญาตินี่หนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ ถวายบูชาเข้าพระพุทธภัตตาหารสังฆทานตามลำดับตั้งนะโมพร้อมกันเน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง
สุทินัง
วัตเมธานั
วัต
ง
เมธา
ทานังเม
ทานังเม
ปริสุทธั
ปาริสุทธา
ง นิพพานั
นิพพานา
ง ปรมังสุข
ปรัมังสุขัง
ง นิพพานะ
ทานะ
ปัจจโยโหต
ปัจจุโยโหตุ
อิมัง
อิมา
สุปพยัญชนะสัมปันนั
สุป
ง
พยัญชนะสัมปันนา
สาลีนัง
สาลีนา
โอทนัง
โอทนา
โอทกังวรัง
โอท กังวลา
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
โปเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชา
ขอบูชา
ซึ่งข้าวสุ
ซึ่งข้าวสุก
ก แห่งข้าวสาลี
แห่งข้าวสาลี
พร้อมทั้งแกงกา
พร้อมทั้งแกงกา
และน้ำมันประเสริฐนี
และน้ำอันประเสริฐนี้
้ แด่พระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
ถวาย มัตตกาภัตตาหารเด้ออุทิศให้ ญาติญาติของเราทุกท่านทุกคนมีนายสิทธิพลราชวงศ์เป็นต้น อิมานิมายังพันเต
นิมยังพันเต
มาตตามภั ตานิ
ตาภาตา
สัปริวารานิ
ปริวารา
ภิกขุสังฆัสสะ
สังฆ
โอโนชยามะ
โนชยา
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
สังโฆ
อิมานิ
มานิ
มาต กามภัตตานิ
ตกาภาตานิ
สัปริวารานิ
ปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
คันหา
อามากันเจวะ
หากันเจวะ
มาตาปิโต
ตาปิ
อาทีนันจา
ทีนัน
ยาตกานั
ตกา
ง คารกตานั
รกตา
ง สัมมาสัตตานั
สัพพสตา
ง ทีฆรตัง
คารตา
หิตายะ
ตายะ
สุขายะ
ขายะ
นิพพานายะ
ปานายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวา
ขอน้อมถวาย
ย มาตกามภัตตาหาร
มาตกาภาตาหาร
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่า
แด่พระส
แด่พระสงฆ์
งฆ์ ขอพระส
ขอพระสงฆ์
งฆ์โปรดจงร
โปรดัจงร
บ มาตักามภัตตาหาร
บ มาตกาภาตาหาร
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อมทั้ง้บริวารทั้งหลายเหล่า
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี้
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี้
เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
และประโยชน์สุขอย่างยิ่ง
และประโยชน์สุขอย่างยิ่ง
คือมรรคผลพระนิพพาน
มรรคผลพระนิพพาน
ขอความสุขทั้งสามประกา
ขอความสุขทั้งสามประการ
ร คือสุขในมนุ
คือสุขในมนุษย์
ษย์ สุขในสวรรค์
สุขในสวรรค์
สุขในพระนิพพาน
สุขในพระนิพพาน
จงบังเกิดมี
บังเกิดมี
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศ
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ล ให้แก่
ให้แก
นายสิทธิพ
่ นายสิทธิพงศ์
ล ราชว
ราชวงศ์
งศ์เป็นต้น
เป็นต้น
และขออุทิศให้
และขออุทิศให้
บิดามารดา
บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูปัชฌาย์อาจารย์
อุปัชฌาย์อาจารย์
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
สามีภรรยา
สามีภรรยา
บุตรธิดาลูกหลาน
ธิดาลูกหลาน
ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญาติญาติของข้าพเจ ทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
พร้อมทั้งบุรพาช
พร้อมทั้งบุรพา
น บุรพาจารย์เทวดาอารักษ์
บุรพาจารย์ เทวดาอารักษ์
เจ้ากรรมนายเว
เจ้ากรรมนายเวร
ร ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุ
ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจาก
กข์ ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
มีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
เรายินดีในทาน
ดีในทาง
การให้สิ่งของขอจงให้สำเร็จ
การให้สิ่งของ ขอจงให้สำเร็จ
ซึ่งอาสาวะไข
ซึ่งอาสาวะขาย
ย สิ้นไป
สิ้นไป
แห่งเครื่องดองสันดาน
แห่งเครื่องดองสันดา
นิพพานะ
อานะ
ปัจจโยโหต
ปัจจุโย โหต
สา
ุ
สาธุ
ยกถวายด้วยกันเลยเด้อ ยายอ่อน อ๋อยายอ่อนก็แข็งแรง
เออ มาแต่วานบ่ เออ
มาแต่เมื่อวาน
อื
แต่ว่าสิได้กลับอีก
ม อืม เออ สาธุ
โอ้มีควันก็ยกได้เนาะ โอ้คุณหมอได้ยังนอคุณหมอ โอ้สาธุ สาธุพร้อมกันเด้อคุณหมอจุไลเป็นไดดอกไม้งามๆบูชาพระรัตนตรัยพร้อมถวายภัตตาหารพร้อมกันหนึ่งสองสาม สาธุ นิพพานะปัจจโยโห ตุ ถวายน้ำดื่มทางโน้นเลยเด้อให้
เออ
ครูบาอาจารย์เมตตาไปรับทางบุญเพื่อความสะดวก
เอาสาธุสาธุ สาธุบ่เป็นอย่าง
ฮะ พญกูบ่เอาสาธุพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งเด้อ หนึ่งสองสาม
สาธุ
สาธุ นิพพานะปัจจโย
เอาจำแม่
โห ต
เอุ ออาสาธุสาธุ